สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูนะว่าวิธีการถอนแล้วก็วิธีการทำเงินเนี่ยทำแบบไหนอย่างไรนะครับตัวนี้นะครับผมได้ทำการกดถอนไปเนาะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยมันคูณไป หนึ่งจุดสาม นะครับในส่วนของรับเพิ่มนะครับรวมเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทก็กดเริ่มได้เลย จากนั้นนะครับเราจะได้รับนะครับในส่วนของพลังงานนะครับจำนวน ห้า พลังงานนะครับเพื่อที่จะเอามากดนะครับเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการถอนเงินนะจากนั้นนะครับก็จะเป็นการชาร์จให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาที่กำหนดนะครับเพื่อทำการถอนเงินนะข้อควรรู้นะครับงานที่ทำให้สำเร็จนะครับไม่คืนเงินเนาะไอเทมแบตเตอรี่จะรีเซ็ตหลังงานเสร็จนะครับแล้วก็ทำตรงนี้เพิ่มได้เลยต่อมานะครับมันก็จะเป็นในเรื่องของการถอนเงินให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะได้รับในส่วนของหัวใจนะครับแปดร้อยดวงเนาะถ้าเราทำภารกิจครบแล้วเนี่ยเราก็กดรับเพิ่มได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการทำภารกิจการเชิญเพื่อนหนึ่งคนตามลำดับขึ้นไปนะครับจะได้รับพลังงานเพิ่มนะตรงนี้นะครับผมก็ได้รับมาที่ สิบสาม พลังงานนะครับเดี๋ยวจะไปกดเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ดูในคลิปเลยครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของแอปเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet นะครับถอนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้สูงสุดเลยตามที่ผมได้ถอนไปนะใครที่อยากเล่นเกมแล้วมีรายได้เข้า True Money Wallet ดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันในคลิปกันเลยก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet จากการเล่นเกมกันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาที่ Google Play Store นะครับดูได้ในคลิปนะครับด้านขวามือนะครับจะมีรูปแอปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทที่ผมถอนเงินไปเนาะก็เป็นแอปตัวนี้นะครับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดก็ให้เราดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้นะตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยในส่วนของขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับจะมีวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตามคลิปวิดีโอด้านล่างเลยต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของการใช้งานกันก่อนครับว่าแอปนี้เนี่ยเล่นอย่างไรทำเงินอย่างไรถึงจะได้รับเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะครับในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับจะมีทั้งหมด สาม เมนู มีเชิญเพื่อนหน้าหลักและก็รางวัลนะครับเรามาดูที่เมนูที่หนึ่งก่อนเลยในส่วนของเมนูการเชิญเพื่อนนะครับทุกคนเนี่ยสามารถทำได้มีสิทธิ์เหมือนกันในการเชิญเพื่อนเนาะเชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับเราจะมีค่าตอบแทนนะครับหรือว่าจะได้รับรายได้จากการเชิญเพื่อนหนึ่งคนเนี่ยอยู่ที่ สามพัน เหรียญทองต่อหนึ่งคนนะครับแล้วก็จะได้รับนะครับในส่วนของตัวแบงค์เขียวจำนวน สิบ บาทนะครับวิธีการเชิญเนี่ยก็กดเชิญเลยนะครับแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆในมือถือของเพื่อนๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถนำไปโปรโมทแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับตรงด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของกฎการเชิญนะกฎของการเชิญเพื่อนนะครับก็มาดูตรงนี้เลยนะครับอ่ะมีการทำภารกิจหัวใจให้ครบเนาะถึงเราจะได้รับตามจำนวนที่เขากำหนดนั่นเองต่อมานะครับเป็นการเชิญล่าสุดนะครับเขาก็จะแสดงให้เราดูว่าเราเชิญใครไปล่าสุดนั่นเองนะส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นการ ผู้เชิญของฉันนะครับก็คือการกรอก ไอ ดี คำเชิญหรือว่า ไอ ดี แนะนำเพื่อนนะมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยมีของใครใช้ของคนนั้นนะครับจะได้รับตัวเงินนะครับยี่สิบบาทนะครับใครที่ต้องการกรอกโค้ดเนี่ยก็ใส่ของเพื่อนๆได้เลยต่อมานะครับในส่วนของเมนูที่สองเมนูที่สองเนี่ยก็จะเป็นหน้าหลักของแอปนะในส่วนของหน้าหลักมีอะไรบ้างดูที่ด้านบนก่อนเลยนะครับด้านบนนะครับจะมีตัวแบงค์เขียวนะครับที่เป็นเงินบาทนะครับที่เราจะใช้ในการถอนเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet นะแล้วก็เหรียญทองนะครับตัวเหรียญทองก็สามารถถอนได้เหมือนกันเรามาดูในส่วนของตัวแบงค์เขียวนะครับในการถอนเงินของแบงค์เขียวเนี่ยตามที่ผมได้ถอนไปเนาะก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับขั้นต่ำก็มีตามที่เขากำหนดเลยต้องใช้เท่าไหร่นะครับก็ดูตามขั้นต่ำที่เขาระบุไว้นะตรงนี้นะครับผมได้ทำการกดถอนไปแล้วนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีคูณโบนัสเพิ่มเติมนะครับ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เนาะก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทหากเราต้องการรับเงิน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยเราจะต้องกดเพิ่มนะครับพลังงานให้ครบนะชาร์จพลังงานให้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีการได้รับพลังงานนะครับก็ให้เราทำภารกิจหัวใจให้ครบเนาะแปดร้อยดวงนะครับเราก็จะได้รับหัวใจเพิ่มนะครับแล้วเราก็ไปแนะนำเพื่อนเพื่อที่จะรับในส่วนของพลังงานเพิ่มเนาะตอนนี้ผมมียี่สิบเอ็ดพลังงานนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะว่าการเพิ่มเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะขึ้นแบบไหนนะครับแล้วก็ในการเพิ่มเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยมันจะสุ่มให้เรากี่เปอร์เซ็นต์นะครับดูตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะเพราะว่าแต่ละครั้งในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่ได้เท่ากันทุกครั้งเนาะมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะทุกคนอันนี้ผมกดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่ายี่สิบเอ็ดอันเนี่ยมันจะเพิ่มได้กี่เปอร์เซ็นต์นะอันนี้ผมก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับในเรื่องของการถอนเงินนะโอเคนะครับก็ยี่สิบเอ็ดพลังงานนะครับกดไปได้อยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือการทำยังไม่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าเราทำครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยมันก็จะทำการถอนเงินไปที่ True Money Wallet ให้เรานั่นเองต่อมาในส่วนของตัวคะแนนเหรียญทองนะครับสำหรับตัวคะแนนเหรียญทองเนี่ยก็จะเริ่มต้นในการถอนอยู่ที่สิบบาทขั้นต่ำในการถอนนะตรงนี้จะมีเรทให้เราดูว่า หนึ่งพัน เหรียญทองเนี่ยเท่ากับเงินกี่บาทนะครับแล้วก็มาดูตรงนี้ หนึ่งพัน เท่ากับเงินหนึ่งบาทไทยถ้าเราต้องการถอนสิบบาทจะต้องมี หนึ่งหมื่น เหรียญทองเนาะผมมีอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับก็จะถอนได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดเก้าหนึ่ง สตางค์นะครับการถอนเงินก็จะเป็นช่องทางของ True Money Wallet นั่นเองต่อมานะครับด้านซ้ายมือนะครับมีอะไรบ้างนะโปรไฟล์แล้วก็การทำภารกิจนะในส่วนของโปรไฟล์เนี่ยก็จะมีรายการได้รับนะครับแล้วก็ประวัติการถอนเงินประวัติการถอนเงินล่าสุดที่ผมถอนไปเนี่ยผมได้ลงคลิปอัปเดตให้แล้วนะตรงนี้นะครับอันนี้คือรายการล่าสุดนะวันที่ทำการถอนก็ตามนี้เลยที่ถอนไปล่าสุดลงคลิปให้แล้วนะก็ยังถอนเงินได้ปกตินะทุกคนต่อมานะครับภารกิจนะครับเราสามารถทำภารกิจได้เมื่อเราเข้าใช้งานในส่วนของตัวแอปนะนะครับแล้วก็ทำตามภารกิจตรงนี้ในการรับคะแนนเพิ่มส่วนร้านค้าผลไม้ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นการทำภารกิจจากที่เราไปเล่นเกมมานะเราจะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองแล้วเราก็เก็บคะแนนเหรียญทองตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะเอามาหมุนวงล้อด้านบนขวามือตรงนี้นะครับ ห้าหมื่น ต่อครั้งในการหมุนเนาะในการกดรับนะครับเราจะต้องทำตัวภารกิจนะให้ครบหนึ่งร้อยนะครับก็ทำภารกิจตรงนี้ให้ครบก่อนถึงเราจะกดรับคะแนนได้นะครับต่อมาอันที่สองนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการทำภารกิจตรงนี้เนี่ยผมแนะนำอย่างหนึ่งก็คือให้เราทำภารกิจเท่านั้นนะครับสำหรับของรางวัลหรือว่า เงินรางวัลที่มันขึ้นแจ้งเตือนมาให้เรากดรับเนี่ยเราไม่ต้องสนใจเลยนะครับให้เราทำเพื่อเก็บหัวใจภารกิจตรงนี้ให้ครบก็พอนะครับส่วนด้านล่างอันที่สามนะครับก็จะเป็นการใส่ ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนเนาะมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้มีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้เลยต่อมานะครับเมนูที่สามเป็นการทำภารกิจเก็บหัวใจได้รับตั๋วเงินเขียวนะครับก็รวมรวมอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับก็สามารถทำภารกิจตรงนี้เพิ่มได้นั่นเองนะในเรื่องของการเล่นเกมนะทุกคนก็ให้เรามากดที่เมนูหน้าหลักได้เลยสำหรับการเล่นเกมนะครับก็กดเริ่มเกมนะครับมันก็จะเด้งเข้าไปที่หน้าการเล่นเกมให้เรานะสำหรับวิธีการเล่นเกมนะครับก็เป็นเกมผลไม้นะครับปล่อยผลไม้ให้โดนตัวเดียวกันเนาะมันก็จะเปลี่ยนรูปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็กดเล่นๆเร็วๆได้เลยนะครับถ้าเราไม่รีบอะไรก็กดให้มันตรงกันก็ได้นะถ้าเรารีบเราก็กดเร็วๆได้เลยนะครับประมาณนี้ในการเล่นเกมเนาะใครที่ชอบเล่นเกมอยู่แล้วเนี่ยก็ลองหาเกมไปเล่นฟรีๆนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียเงินในการเล่นเกมด้วยนะแถมเรายังเก็บคะแนนจากการเล่นเกมเนี่ยไปแลกเป็นเงินได้นะครับเล่นในช่วงเวลาว่างของเรานะครับเพื่อที่จะผ่อนคลายในการทำงานนะครับแล้วก็เล่นแบบนี้ได้เลยคะแนนเนี่ยมันก็จะขึ้นโบนัสรวมแบบนี้นะครับแล้วก็กดรับได้เลยนะอันนี้ก็ได้รับคะแนนเหรียญทองนะครับจำนวนสองร้อยห้าอ่า สองหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับก็จะรวมให้เราตรงร้านค้าตรงนี้เนาะเราทำภารกิจให้จบนะครับแล้วเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนไปนะครับขั้นตอนการเล่นการทำรายได้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับยอดเงินที่ถอนไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยจะได้รับตอนไหนเดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกรอบหนึ่งนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ